Summer skies, and it's such a wonderful surprise.
Hello Chilli Is this a pony? นี่มันโพนี่นี่นา เก็บไปดีกว่าจะได้เอาไปเล่น เอ๊ะ แต่ว่าอันนี้มันโพนี่มาจากไหนกันแน่เนี่ย ว้าว เจออีกแล้ว โห โพนี่เยอะจริงๆเลย มีกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5โอ๊ยเยอะเนี่ย ตัวใหญ่จังเลย นี่เราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ใส่ชุดแปลกๆอีกด้วย ผจญภัยอีกแล้วเหรอเนี่ยเรา เอ๊ะ นั่นมัน
My little pony, my little pony.
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดี ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดี ชิวชิวมาแล้ว โอ้ชิวชิวมาแล้วเหรอจ๊ะ
ชิวว้าว ดีใจจังได้ตุ๊กตาด้วย เฮ้ย นั่นมันทไวไลท์นี่นา ช่วยพูดอะไรหน่อยได้ไหมจ๊ะ อุ๊ยเขากระพริบตาได้อะแบบนี้เหรอ ทำไม่ค่อยเป็นไร
ชิวๆเธอรู้ไหมเธอแต่งตัวเหมือนเราเลยอะ
จริงเหรอเรนโบว์แดช
เหมือนมากเลยใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้หน้าเธอไม่ใช่เราแล้วนะ
ว้าว จริงด้วยหน้าฉันเป็นทไวไลท์
น่ารักสุดๆไปเลยล่ะชิวๆ
เรนโบว์แดชช่วยฉันหน่อยนะ ฉันขอปรึกษาหน่อยได้ไหม คือฉันไม่รู้จะกลับบ้านยังไงฉันก็เลยอยากจะมาถามเธอ
หาทางกลับบ้านเหรอชิวๆไม่ยากเลย เริ่มต้นจากตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละ
อ๋อฉันรู้แล้วฉันต้องรีบกลับไปที่น้ำพุนี่นา
Summer skies, and it's such a wonderful surprise. Little pony, I used to wonder what friendship could be. Pony, until you all shared its magic with me.
งั้นฉันไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
วันหลังมาเที่ยวกับพวกเราอีกนะ
บายชิว
บ๊ายบายบ๊ายบาย ชิวๆรอฉันด้วยฉันขอไปด้วยคนนะชิวๆ
หูมาส่งถึงบ้านเลยแฮะ ให้ตุ๊กตามาด้วย กลับไปนอนกันทั้งชุดนี้แหละ